ือสีหน้าคนที่มาช่วยแพ็คของที่ดอนเมืองหน่วยงานสปพในวันนี้นะคะคนนี้มาจากไต้หวันคนนี้คือเพื่อนของชินที่อยู่ s i a t ด้วยกันคนนี้คือเชนคนนี้ด้วยเราได้ทำการแพ็กของจากข้างในนะคะเดี๋ยวจะส่งกล้ให้ดูทีหลังแต่ว่าของเหล่านั้นไปไหนมาดูกันตามมา ของเหล่านั้นกำลังเข้าแถวแล้วก็ถูกลำเลียงที่จะส่งมาซึ่งมีชาวต่างชาตินะคะได้เข้ามาช่วยเหลือด้วยเหมือนกันนี่คือของที่เราได้แพ็กเอาไว้ดูไปไหนมาดูกันของได้ไปขึ้นรถรถคันไหนมาดูกัน รสทานอร่อยอร่อยอร่อยทานรสทานนี่หมายความว่ายังไง